Oh yeah.
Whoa.
<laughs> Whoa.
Yeah.
For days.
พามาเก็บองุ่นกันค่ะ เยอะมาก เพลินอะอยากย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้เลย This looks so good.
Look at all the berries.
Give me to go pick. ไปหยิบมาแล้วนั่นน่ะ There is.
These are blue. No.
Put in a box. ใส่กล่องมาลูกมา เอา <laughs> ใส่ปากเลย
Oh yeah.
Whoa.
Whoa.
<laughs> Whoa.
Yeah.
Yeah.
Grapes for days.
อร่อยไหม
Mm-hmm. I know, I think I like these pink ones too. I like them all. I like them all.
อ๋อ thank you. แบ่งให้แม่ด้วย
You want your wish of eating a black one?
มันอยู่ข้างในอ่ะ มันต้องก้มนี่แบบนี้จะเห็นชัด โหเงินเต็มเลย คือแบบว่า ยาวไปตลอดตรงนู้นนะคะ ดกมาก อ้าวเด็ดยังไงเนี่ย ไม่มาอ่ะเอาเละทำของเขาเสียหายอีก เก็บอันนี้ก็ได้ โอ้เก็บไม่ได้ไม่เก็บแล้ว
Mmm. Mmm. <laughs> So nummy, huh? Daddy, just take the skin off. There you go. Mmm. Thank you.
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเก็บองุ่นก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ